ได้รับผักเหลียงมาจากสวนยาดาแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาทําเมนูใบเหลียงต้มกะทินะคะตั้งกะทิให้เดือดแล้วก็ใส่กระเทียมหอมแดงแล้วก็กะปินะคะตําแบบไม่ต้องละเอียดมากตําหยาบๆนะคะใส่ลงไปแล้วก็เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่ผักเหลียงลงไปที่เราเลือกเอาแต่ใบอ่อนๆไว้แล้วนะคะก็เด็ดๆพอใบผู ไม่ต้องใบใหญ่มากหรือใบไหนเล็กอยู่แล้วก็ไม่ต้องฉีกนะคะก็เด็ดแค่กา้านกิ่งออกแค่นั้นก็พอนะคะก็เอาใส่ลงไปผัดกับน้ำกะทิแบบนี้แหละคะ่ะทุกคนรอให้ผักสุกแปบ๊บนึงนะคะเราก็จะปิดแก๊สนะคะชิมดูให้ออกรสมันๆแล้วก็ปลายหวานนิดนึงเค็มๆนัวๆน,นะคะหอมรสของกะปิกุ้งนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกัน,นะคะ่ะ วันนี้เราเสิร์ฟพร้อมกับน้ำพริกกะปิแล้วก็ปลาทูทอด